สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงปักแรกนะ นั่นก็คือช่วงครึ่งเดือนแรกค่ะ หนึ่งถึงสิบห้า มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามาเช็คดวงชะตาเรามาวางแผนชีวิตกันได้เลยในคลิปนี้นะคะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษค่ะ ชาวเมษท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีเมษนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก เมษายนจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษคะเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกนั่นก็คือเรื่องของการงานกันก่อนนะสำหรับชาวเมษนะคะ ดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของดวงชะตาค่ะ ได้ทำการโคจรมาอยู่ในเรือนลาภะตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าไม่ใช่มีแค่ดาวพระเสาร์ดวงเดียวนะที่มาอยู่ในเรือนลาภะยังมีดาวอื่นๆอย่างเช่นดาวพระอาทิตย์ ดาวพระพุธและดาวพระศุกร์โคจรอยู่ในเรือนลาภะด้วย การที่มีดาวหลายดวงมาอยู่ในเรือนลาภะตรงนี้จะมีช่องทางทำเงินให้กับชาวลัคนาราศีเมษมากขึ้น มีความสำเร็จเกิดขึ้นจากหลายๆองค์ประกอบแบบนี้ค่ะ ซึ่งส่งผลที่ดีมากๆเลยต่อชาวลัคนาราศีเมษ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องการเงินในระยะนี้นะคะเรามาดูในเรื่องการงานกันก่อนค่ะ การที่ชาวลัคนาราศีเมษมีดาวกัมมะมาอยู่ในเรือนลาภะ การงานจะก่อให้เกิดความสำเร็จก่อลาภก่อผลก่อเงินก่อทองค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณหยิบจับทำอะไรก็มีความโดดเด่น ยิ่งดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวธาตุไฟ โคจรมาเจอกันกับดาวพระอาทิตย์ที่เป็นดาวธาตุไฟ ซึ่งดาวพระอาทิตย์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของชาวลัคนาราศีเมษก็จะยิ่งส่งผลทำให้สิ่งที่คุณริเริ่มสิ่งที่คุณลงทุนนั้นมีโอกาสที่จะสำเร็จค่ะและจะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีเมษเป็นที่ยอมรับของคนหมู่มาก มีความโด่งดังมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้น ท่านใดที่ทำงานออนไลน์นะ เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะ ออกสื่อออกหน้าออกตา แม้แต่กระทั่งการขายของผ่านทางออนไลน์ต่างๆ คุณจะมีความโด่งดังมากขึ้น และการโด่งดังตรงนี้ถ้าไม่ใช่ตัวคุณที่ดัง คือผลิตภัณฑ์ของคุณอาจจะดังขึ้น แบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ คุณจะมีโอกาสดีทางด้านการงานค่ะ มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนคอยให้การ support ค่ะ และชาวลัคนาราศีเมษท่านใดที่เป็นหัวหน้างานนะคะหรือว่าเอ่อเป็นเจ้าของกิจการที่มีลูกน้องบริวารอย่างเงี้ยค่ะช่วงนี้ต้องพยายามให้เครดิตกับลูกน้องบริวารเขาจะได้เกื้อกูลเขาจะได้มีกำลังใจเราคุมคนเนี่ยเราไม่ใช่ใช้พระเดชอย่างเดียวเราต้องใช้พระคุณให้รู้จักซอฟผ่อนหนักเป็นเบาด้วยแบบนี้จะมีมุมที่ดีนะคะดาวพระศุกร์ค่ะเป็นดาวเอ่อเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีเมษโคจรมาเป็นมหาอุดตรงนี้ส่งผลดีมากในเรื่องของการเงินนะคะอย่างที่สมัยบอกไปว่าช่วงนี้ชาวเมษเนี่ยมีดาวลาภะเอ่อมีดาวหลายดวงโคจรมาอยู่ในเรือนลาภะนะคะขออภัยพูดผิดไปนะคะก็คือมีดาวหลายดวงโคจรมาอยู่ในเรือนลาภะและดาวการเงินก็เป็นมหาอุดอีกส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีเมษได้เงินที่ดีมากยิ่งขึ้นมีความคล่องตัวทางการเงินมากยิ่งขึ้นคุณจะหาเงินก้อนได้คุณจะได้หยิบจับเงินก้อนนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้หลักทรัพย์ด้วยมีเกณฑ์ที่จะได้เครื่องประดับได้ของมีค่าบางคนไม่ได้เงินแต่ได้มาในรูปของทองหรือได้มาในรูปของเครื่องประดับได้มาในรูปของเสื้อผ้าหน้าผมได้เฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านได้เครื่องไฟฟ้าใหม่ได้เครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่เข้ามาในบ้านแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะซึ่งมันจะส่งผลดีต่อชาวเมษอย่างแน่นอนคุณจะพบกับช่องทางรายได้ใหม่ๆคุณจะได้ลงทุนอะไรใหม่ๆนะคะได้มีการต่อยอดได้มีการพัฒนาช่องทางหาเงินของตัวเองและในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะคือวันประมาณประมาณวันที่แปดมีนาคมนะดาวมฤตยูได้โคจรยกเข้าสู่เรือนกดุมภะของดวงชะตาแล้วก็จะอยู่ในเรือนกดุมภะยาวไปประมาณเจ็ดปีตรงนี้ต้องบอกชาวลัคนาราศีเมษค่ะว่าคุณมีโอกาสที่จะหาเงินได้มากขึ้นแต่ก็มีโอกาสที่จะเกิดรายจ่ายมากขึ้นเช่นกันต้องวางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดีในช่วงก่อนหน้านี้นะคะถ้าท่านใดที่ติดขัดลำบากมากเลยในเรื่องของการเงินพอดาวมฤตยูโคจรเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินมันจะมีมุมที่ดีขึ้นแต่ถ้าท่านใดที่ร่ำรวยมากในช่วงก่อนหน้านี้นะคะในเรื่องของการเงินเฮงคล่องตัวมากพอดาวมฤตยูโคจรเข้ามาในเรือนการเงินแบบนี้มันมีเกณฑ์ที่จะแผ่วลงต้องขอบอกกันตามตรงแบบนี้หรือสำหรับใครบางคนที่ดาวการเงินเข้มแข็งกลับกลายเป็นว่ายิ่งรวยขึ้นก็มีเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษสิ่งที่คุณจะต้องพึงระลึกไว้คือความไม่ประมาทคือการวางแผนทางการเงินแล้วอย่าพยายามใช้เงินเกินตัวในช่วงนี้ไม่เหมาะกับการลงทุนนะคะต้องขอบอกกันตามตรงใครมาชักชวนให้ลงทุนหรือคุณจะไปลงทุนร่วมหุ้นกับใครในช่วงนี้ขอให้ผ่อนผ่อนไว้ก่อนมันเป็นช่วงที่ดาวย้ายใหม่ๆมันจะมีการทิ้งทวนของดวงดาวเพราะว่าดาวมฤตยูเองก็ถือว่าเป็นดาวใหญ่เดี๋ยวสมัยก็จะมาทำคลิปวิดีโอการทิ้งทวนของดวงดาวให้ทราบให้ฟังกันว่าอิทธิพลของดาวมฤตยูนั้นจะส่งต่อเอ่อจะส่งผลต่อคุณในด้านใดบ้างนะคะแต่ถ้าท่านใดที่เป็นชาวเมษแล้วชื่นชอบในเรื่องของการเก็งกำไร นะคะ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของค่าเงิน ความผันผวนของตลาดเงินต่างๆดูให้ดีนะ อาจจะมีเกณฑ์ที่มันจะเกิดเรื่องราวที่นึกไม่ถึงหรือคาดไม่ถึงเกี่ยวกับการลงทุน เอ่อ เกี่ยวกับการเก็งกำไรนั้นได้นะคะ ต้องรอบคอบให้มากนะ ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะโคจรมาอยู่ในเรือนลาภะแบบนี้นะคะ จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีเมษได้โชคได้ลาภจากบุตรหลานบริวาร ได้โชคได้ลาภจากคนที่อายุน้อยกว่า หรือคนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณนะคะ หรือไม่เช่นนั้นใครที่ทำธุรกิจการค้า ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ลูกค้าหน้าใหม่ๆเข้ามาอุดหนุนคุณด้วยเช่นกันค่ะ เรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีเมษกันบ้างนะคะ ในระยะนี้ดาวพระศุกร์ซึ่งถือเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณ โคจรเป็นมหาอุดนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนที่ถูกใจค่ะ เขาเป็นคนผิวผาผิวขาว ผิวพรรณดี เขาเป็นคนหน้าตาดีด้วยนะคะ แล้วก็ไม่พอเท่านั้นเขาอาจจะมีฐานะทางสังคมที่ดีด้วยเช่นเดียวกัน คือได้เจอกับคนที่คุณแบบชื่นชอบ ประมาณนี้เลย ถูกสเปคถูกใจคุณนะคะ ส่วนใครที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วก็จะเป็นช่วงที่คุณติดแฟนมากขึ้น หรือแฟนติดคุณมากขึ้น อยากอยู่ใกล้กัน อยากมีกิจกรรมทำร่วมกันบ่อยๆนั่นเองนะ เรื่องของสุขภาพกันบ้างค่ะ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังการเลือดตกยางออกนะคะ เพราะมันเป็นช่วงเดือนที่ดาวใหญ่ๆทำการโคจรยกย้าย มันจะมีอิทธิพลทิ้งทวนของดวงดาวเกิดขึ้น ดูแลสุขภาพดูแลร่างกายของตัวเองให้ดี อาจจะมีเกณฑ์เจ็บไข้ไม่สบาย หรือถูกของแหลมของมีคมทิ่มตำหรืออาจจะมีบาดแผลเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น รวมไปถึงอุบัติเหตุทางรถทางถนนด้วย ดูให้ดีนะคะ รอบคอบให้มากขึ้นนะคะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวเมษทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ